สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับผม เอาแท้แล้วพี่น้องครับนะ เสร็จไปหนึ่งบอแล้วครับอ่ะ วันหยุดพอดีครับมื้อนี้เนาะพี่น้อง ทำบอป่าครับผมเสริมบอครับนี่ จากบอที่เขาเฮ็ดมานะครับ วันนี้ผมเฮ็ดบอใหญ่เลยครับผมขยายบอสองบอใหญ่ๆเลยครับตอนนี้ ให้น้องใส่กำลังกับพอนะฮะ กำลังไถ <coughs> กำลังดุดดุดขี้ดินขึ้นนะครับ เฮ็ดเป็นคัน คันคูนะครับเฮ็ดเป็นสระ ใช้รถดุดเอานี่นะครับประหยัดดีนะครับดีกว่าจ้าง ดีกว่าเขาจ้างอ่ารถจกเนาะรถแมคโคร เขามีรถไถเขาก็ใช้รถไถของเขานี่นะดุดเอานะครับเพราะว่าบอเขาบ่ได้เฮ็ดลึกอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ เพิ่งเสร็จเสร็จไปบอหนึ่งแล้วครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ้ง อ่ะบอที่ผมดุดไปอันนี้ให้น้องมาเปลี่ยนนะครับ นี่นะฮะก็ต้องใช้รถขุดพี่น้องครับมีรถไถ ใช้รถไถก็ได้ครับเพราะว่าดินหน้านี้มันดันง่ายนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับบ่ต้องเฮ็ดลึกหลายนะครับเพราะว่าเขาบ่ได้ เลี้ยงปลาแบบปลาใหญ่ๆเนาะบ่ได้เลี้ยงปลาพวกปลาดุงปลานิลนะครับ นี่เห็นบ่ น้ำก็ เดี๋ยวปล่อยใส่บ่อนี่เดี๋ยวมันก็ซึมลงมาเองนะครับบ่อบาดาลเขาก็อยู่พูนนะครับบ่อบาดาลเห็นบ่ บ่อบาดาลเขานะครับ อันกี่เมตรนี่ผมบ่ได้กะเด้อพี่น้องเอาตามความเป็นจริงเลยคือว่าผมกะเอานะครับว่า มันยักได้ขนาดนี้นะครับก็เลย ดุดเอาเป็นซองสระนะครับถ้าเฮ็ดสระเดี๋ยวล่ามก็อีไงโพสเนาะ เฮ็ดเป็นซองสระดีกว่านะครับ คัน คันครอบสระนี่เขาก็อีปุก สิ่งปลูกของได้นะครับ นี่ปลูกสิ่งปลูกของได้นะครับเฮ็ดคันใหญ่ๆนะครับนี่ก็ นี่ก็ปลูกสิ่งปลูกของแล้วไอ้ปลูกปลูกห้างน้อยอยู่ตรงนั้นนะครับนะตรงตรงนู้นก็อีปลูกห้างน้อยนะครับ เอาไว้นอนเบิ่งปลาเนาะ บรรยากาศ นะ คอยเฮ็ดคอยสร้างไปครับผมนะตามงบประมาณของเขานะครับไม่ได้ลงทุนอย่างไรพี่น้อง เติมน้ำมันไปห้าร้อยกว่าบาทแล้วครับ ดุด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  ดุดไปเรื่อยๆนะครับนะ พอก็ อันยืนอยู่ท่านบ่เป็นอย่างนี้เก็บไอ้ขี้นายครับ ขี้นายเดี๋ยวบ่เบิ่ง เล็กโตแล้ว แต่เพราะเล็กโตแล้ว ไอ้อย่างนะ โอ้โหขี้นาย ไปเจลครับพี่น้อง ไล่จังเต็มขวดแล้วได้ได้เรื่อยๆ นี่นะฮะ บ่ต้องใช้รถแมคโครขุดพี่น้อง ใช้รถไถดันเอาเลยเขา ประหยัดงบประมาณนะครับ โอ้ ให้บิวไทยนะครับ ดุดเอาบอพุ่นผมดุดเอง <laughs> เปลี่ยนกันนะครับ บ่ไหวบ่ได้ครับโดนครับเจ็บขา <laughs> โคตรขาเย็บขาดดุ ค่อยดันท้ายนะครับ เอ้ คันบอนี่เขาก็อีพวกสิ่งพวกของนะครับพวกของไว้ขายนะครับ ไว้กินนะครับอะไรพวกได้เขาก็อีพวกตะคงตะไคร้มะเขือ ก็ว่าไปนะครับ ทุกสิ่งพวกของ นู่นบ่อบาดาลเฮานะครับนั่น แล้วก็ ยีได้ติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้เขาสูบน้ำกับมือเลยพี่น้องนะครับเดี๋ยวติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้ผมก็ยี เห็ดห้างน้อยๆไว้ไว้นอนเบิ่งปลานะครับตรงนี้ นี่ติดกับบ่อนี้เลยนะครับบ่อนี้อาจเอี่ยวไว้ไว้เล่นน้ำก็ได้พี่น้องคันบ่ได้เลี้ยงปลาอย่างนะครับ อ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้บิวดันขึ้นมาอีกไหมแล้วก็ เห็ดเป็นห้างน้อยอยู่นะครับ ไปนอนบรรยากาศโอ้ เบิ่งปลาเบิ่งผักนะครับตรงคนไก่ปลูกผักนะครับข้างบ่อบาดาลน้ำบ่อคนไก่ปลูกผักนะครับ ปลูกผัก หลายๆอย่างนะครับอยากกินแม่งเขาก็ปลูกกันนั้นนะครับ หน่อไม้เขาก็มีกินพวกพี่น้องเอ้ยกอไผ่เต็มนึง นะครับที่ข้างหน้านี่ก็เป็นที่ของผมนะครับแต่ยังไม่ได้เฮ็ดอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูตรงนี้ เรื่องตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน เมื่อยแต่มีความสุขพี่น้องเมื่อยแบบนี้ดีกว่าเมื่อย งานในออฟฟิศดิผมว่า เมื่อยเขาเมื่อยแบบนี้แต่ว่าเขาไม่ได้กดดันนะอย่างเนาะ สบายๆนะครับ เฮ็ดไปมีแหงครับเมื่อยเขาก็เศร้าเมื่อยนะครับ ไม่ได้ไปกดดันเนี่ยมากมาย ไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับสิ่งที่เรา ดูแล สิ่งที่เรามักนะครับพี่น้องว่าไงเนาะ ฝนก็อีตกแล้วพี่น้องวะมืดมาแล้วนะครับ ลองมึงด้วยให้ฝนให้ฝนเขาสะล้างให้พื้นมันแน่นๆก่อนเนาะแล้วค่อยเติมน้ำเข้าไปนะครับ บ่ยากครับบ่บาดาลเขามี พอได้เจลแล้วพี่น้องเอ้ยกินนายอะ จิ้งหรีด กินนายวะเอิ้นกินนายวะ ได้สิบกว่าตัวละเดี๋ยวก็ได้เจลมือแรงนะครับ อยู่หากินวิถีชีวิตแบบบ้านๆนี่นะพี่น้อง คนเฮาบ่ต้องขนขวายไม่อย่างมากมายนะครับ เหมือนที่เพลงเขาว่าไว้นะครับปรับขนาดความฝันให้เล็กลงบ่ ให้มันตรงครับที่เราทำได้นะครับ นี่แหละครับคือความจริงนะครับ อย่าไปฝืนชีวิตมันหลายนะครับมันเครียดพี่น้อง อยู่กับสิ่งอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับธรรมชาติ อยู่แล้วสบายใจ เก็บไปรถนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยว ใกล้แล้วแล้วครับเดี๋ยวท้ายให้เบิ่งใหม่ด้วยพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ